สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับเอ๊อีกครั้งนะคะ ในคลิปดวงรายเดือนนะคะ เป็นของเดือนพฤษภาคมนะสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ ดูได้ทั้งแบบลัคนาและราศีวันที่แปะไว้ให้แล้วนะคะ ที่คอมเมนต์ด้านล่าง อย่าลืมกดติดตาม subscribe และกดกระดิ่งด้วยค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องเอ่อความรักนะคะ เอ่อของชาวราศีพิจิกเป็นอย่างไรบ้างนะไพ่อยากจะบอกอะไรนะเอ่อ ชาวราศีพิจิกกำลังคบคุยกับใครบางคนที่อยู่ในธาตุลมหรือเปล่านะ อาจจะเป็นชาวราศีตุล เมนเมถุนตุลกุมก็ได้นะคะ มาและรักซ้อนหรือชาวราศีสิงห์ชาวธาตุไฟ เป็นคนที่อาจจะอายุน้อยกว่านะ เป็นความสัมพันธ์ที่คุณได้พบเจอคนที่มีครอบครัวมาก่อน หรือว่าเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้นะคะ แนวโน้มคนโสดก็จะได้เจอคนลักษณะแบบนั้นเช็คให้ดีว่าเราอะโสดแล้วเขาอะโสดจริงไหมนะ ส่วนคนที่มีคู่อยู่ตอนนี้ แนวโน้มที่ว่าจะทะเลาะกันนะคะ แตกหักกันนะ แต่ก็คือยังไม่ได้หายไปไหนนะคะ เอ็มมองว่าปกติทุกวันเนี่ยคุณก็ต่างคนต่างอยู่อยู่แล้วนะ เพียงแต่ว่าความคิดเห็นมันไม่ลงรอยกันทำให้อาจจะขาดการติดต่อไปนะคะ ในช่วงเดือนนี้นะ เดี๋ยวเรื่องความรักเอ๊ะเจาะลึกนะคะ ให้ในคลิปดวงความรักนะ เดี๋ยวเราดูในเรื่องการงานกับการเงินนะคะ การเงินของชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ งาน เอ่อ การงานเนี่ย เข้ามาเรื่อยๆนะ แต่ว่าคุณรู้สึกค่อนข้างแบกรับมันไม่ไหวนะ เป็นงานที่คุณไม่คุ้นเคย อาจจะเป็นงานใหม่ๆที่คุณได้รับมอบหมายนะคะ ใครบางคนได้ทำงานเกี่ยวกับการต่างประเทศภาษาต่างชาตินะคะ เพราะว่ามีไพ่ The World นะ หรือมีเกณฑ์การเดินทาง เอ่อ เกี่ยวกับสัมมนาประชุมนะคะ เอ่อ ต่างๆที่อยู่ในต่างถิ่นต่างแดนต่างชาตินะ จริงๆเรื่องของการงานนะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่าเวลาคุณได้รับมอบหมายงานจากผู้บังคับบัญชา มัน โอเวอร์โหลด หรือว่ามันมากเกินความสามารถของคุณ เมื่อเทียบกับตำแหน่งที่คุณได้รับ เช่น คุณจริงๆคุณต้องรับ เอ่อ จ็อบประมาณแค่ห้า แต่ตอนนี้คุณได้สิบ นะ คุณก็รู้สึกว่าแบบ เนื้องานนะคะกับรายได้ที่คุณได้อะมันไม่ค่อยสมเหตุสมผล มันไม่คุ้มค่าเหนื่อย เอางี้แล้วกันนะ ก็อาจจะเป็นความรู้สึกนะคะในช่วงนี้ ซึ่งเอ๊คิดว่าถ้าถามว่าเกณฑ์เปลี่ยนงานมีไหมก็ยัง เพียงแต่ว่าคุณน่ะไม่ได้รู้สึกพึงพอใจ ไม่รู้สึกพึงพอใจเท่าที่ควรนะคะ ในงานที่คุณทำตอนนี้ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูต่อนะคะ ในเรื่องของการเงินชาวราศีพิจิก การเงินหมดไปกับเรื่องฟุ่มเฟือยต่างๆนะคะ คุณอาจจะมี เกณฑ์นะที่ใช้เงินกับ เดี๋ยวก่อน ขอดูนิดนึง มีไพ่เพศที่สาม คนรัก การสังสรรค์ คือเราคิดว่ามันมีเกณฑ์ด้วยนะว่า คนรักเพื่อนเก่าของคุณ คนเก่าๆในอดีตของคุณที่คุณรู้จักคุ้นเคยกันดีนะคะ คนใกล้ชิดจะเข้ามารบกวนคุณในเรื่องของการเงินนะ แต่ว่าจริงๆตัวคุณเองก็เป็นคนที่ฟุ่มเฟือยพอสมควร เพราะว่าคุณได้ไพ่เก้าถ้วยค่ะ คุณคงหนีไม่พ้นจากการ เอ่อ ไปสังสรรค์กับเพื่อนนะ แบบกินเที่ยวกินดื่มแหมหมดไปกับเรื่องแบบนี้รายจ่ายคุณรั่วไหลมากถึงมากที่สุด ไพ่กำลังบอกว่าอย่าลืมไปทำบุญบ้าง Hierophant นะคะ แบ่งเงินบางส่วน เช่นแบบอาจจะอาทิตย์ละครั้งหนึ่งอ่ะ พูดไม่ถูกมันต้องบ่อยแค่ไหนก็พูดยากนะ เอาเป็นว่าถ้าคุณมีโอกาสนะคะ ช่วงนี้ทำบุญนิดหนึ่งนะ ก็ทำบุญอะไรก็ได้นะคะ ไม่ว่าท่านจะอยู่ในศาสนาไหนนะคะ เอ่อ จริงๆกลางๆอ่ะ เอ๊ก็แนะนำว่าถ้ามีโอกาสนะคะ ทำบุญโรงพยาบาลแบบนี้ก็ได้นะ ไม่จำเป็นต้องไปที่วัดอย่างเดียวนะคะ ก็เอาที่คุณตามสะดวกแล้วกัน การเงินยังไม่ค่อยดีนะคะ มีเกณฑ์ที่จะต้องแบบเงินรั่วไหลค่อนข้างเยอะ ระวังเรื่องเอกสารสัญญาด้วยนะคะ เรื่องการเซ็นค้ำประกันอะไรเงี้ย มีเกณฑ์ค่อนข้างสูงว่าคุณจะกลายเป็นแบบผู้ต้องมาชดใช้เขานะ โอเคนะคะ นั่นก็คือในเรื่องของการเงิน เดี๋ยวเอ๊จะเปิดไพ่นะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะ ชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ ว้าว ในเดือนพฤษภาคมนะ อืม เอ๊ะว่ามันมีเกณฑ์อยู่ที่คุณจะได้เดินทางไปต่างประเทศ ไปในที่ที่คุณไม่ได้ไม่เคยได้ไป เพราะว่าใบแรกคุณได้ The Fool แล้วถัดมาคุณได้ Death นะ Death อะมันไม่ได้หมายถึงว่าแบบจะมีใครจะมีใครตายอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าจริงๆหรือมันอ่านว่าถ้าคุณไม่ได้ท่องเที่ยวคุณก็มีเกณฑ์อยู่ที่คุณจะได้ทุกขลาภ หรือได้แบบในเคสที่แย่ที่สุดก็คือมันก็มีเกณฑ์อยู่ที่คุณจะได้รับมรดกได้รับทรัพย์สินจากผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านของคุณที่ท่านแบบอาจจะ pass away นะคะ อาจจะแบบเหมือนเสียไปอ่ะ แล้วก็เอ่อมีการส่งต่อได้มาแบบไม่ได้ตั้งใจอ่ะ จริงๆก็เลยบอกว่ามันคล้ายๆกับทุกขลาภนะ แต่ว่าภาพรวมการเงินของคุณไม่ดีนะคะ อย่าไปซีเรียสกับตรงนี้มาก เพราะว่าไพ่ขึ้นมาเอ๊ก็อาจเป็นเคสให้ว่าอาจจะเป็นแบบตีความแบบที่หนึ่งแบบที่สองให้ฟังนะคะ ก็มีเกณฑ์ว่าไปต่างประเทศต่างถิ่นต่างแดนต่างชาตินะ หรือว่ามีเอ่อผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนรอบข้างอะค่ะที่มีการแบบโอเคยกมรดกอะไรให้คุณนะ แต่ก็คือเป็นทุกขลาภอะ เราก็อยากแบบให้ผู้หลักผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่ของเราในบ้านนะคะ อายุยืนอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่อย่าไปซีเรียสมากนะคะ โอเค นั่นก็คือเป็นภาพรวมนะคะของการอ่านดวงรายเดือนพฤษภาคมนะ จริงๆการอ่านดวงอะในคลิปนะคะใน YouTube อะ เอ๊ะมีความรู้สึกว่าหลายๆคนอะอยากดูเรื่องความรักมาก แต่มันคงเป็นไปไม่ได้ที่จะทำคลิปความรักแบบถี่จนมากเกินไป ก็เลยอาจจะมีคลิปความรัก มี Pick a Card นะคะ มีตอนนี้มี private reading ใครไม่รู้ว่า private reading คืออะไรไปดูได้นะคะ ที่ playlist นะคะ ก็คือดูได้ทุกลัคนาทุกราศี ใครก็ดูได้เหมือนกันนะคะ ก็จะเป็นการแบบเจาะลึกแต่อาจแบบฟรีสไตล์นะคะ อาจจะไม่ได้ตั้งคำถามเหมือนกันทุกสำรับนะ โอเคนะคะ ก็ถ้า ชอบแล้วก็อยากให้เอ๊ทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะคะ ก็เป็นกำลังใจอย่างน้อยแค่พิมพ์คำว่าขอบคุณเอ๊ก็ดีใจแล้วนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ